สวัสดีครับ พบกับช่างเอกปืนยิงปลานะครับ เมืองตากนะครับ วันนี้ช่างเอกมา ส่งงานนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นมือสอดนะครับ ถนัดขวานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมยังไม่ได้เก็บช่วงปลายนี้นะครับ ถ้าเก็บเนี่ยมันก็จะอยู่ทรงประมาณเกือบนี้นะครับ ประมาณนี้นะ แต่ที่ยังไม่ได้เก็บคือเอาไว้ซ้อร่องก่อนนะ ถ้าถ้าพี่จะซ้อร่องอะไรก็บอกกันมาได้นะครับ ตัวนี้ก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้เก็บนะครับ อันนี้รอซ้อร่องเก็บรายละเอียดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นพวกกำคอนะครับ งานที่ผม ทำนะครับ ตัวนี้นะ งานงานของผมจะเป็นไม้สักทั้งหมดนะครับ ราคาไม่ถึงพันนะครับ เฉพาะพันท้าย ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นทรงอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างเงี้ย นะครับ มันจะอยู่เริ่มต้นที่ห้าร้อยห้าสิบจนถึงเจ็ดร้อยนะครับ แต่ตัวนี้จะอยู่ที่ถ้ามีแกะลายเพิ่มก็อยู่ที่ตัวแปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าแกะลายเพิ่มเนาะ ตัวนี้แต่ของผมไม่ถึงพันนะครับ ราคาทั้งหมดของผมรวมส่งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็ฝากผลงานช่างบ้านๆสักคนนะครับ ของคนเมืองตากเนาะยังไงก็สนใจสอบถามได้นะครับ เนาะ นะครับ โอเคขอบคุณครับ